ไอ้ มันไม่มีจริงๆสักหน่อย นี่แกมาทางไหนนะกลับไปทางนั้นเลยนะไป
คุณใจเย็นๆฟังผมพูดก่อนสิ
ใจเย็นบ้าบออะไรล่ะ คนจนๆแต่งตัวสกปรกสกปรกอย่างแกเนี่ย ไม่เหมาะกับร้านอาหารหรูๆแบบนี้หรอก
คือ ผมหิวข้าวนะครับ ผมขอเข้าไปกินข้าวหน่อย
แกตลกหรือไง ที่เนี่ยมันร้านอาหารนะไม่ใช่โรงทานแกจะมาขอข้าวกินฟรีได้ไง
เปล่านะครับคุณ ผมไม่ได้มาขอกินฟรีๆ นี่ไงครับผมมีเงินนะครับ
นี่ เงินเยอะแยะเลยอ่ะ แกไปเอามาจากไหนอ่ะ แกขโมยเหรอ
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ขโมย นี่เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของผม
อ่ะ งั้นก็ได้ ฉันจะให้แกอ่ะเข้าไปกินข้าวในร้านอาหารของฉันก็ได้ แต่ว่าแกต้องรีบกินรีบไปเข้าใจไหม
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไปสิ นี่ อย่าเพิ่งนั่ง ต้องเอาถุงขยะเนี่ยคลุมไว้ก่อน เก้าอี้แพงๆของร้านฉันเนี่ย จะได้ไม่เปื้อน อ่ะนั่ง
ครับผมจะระวังครับ
เนี่ย เมนู อยากกินอะไรเนี่ยก็สั่งเอาแล้วกันเดี๋ยวฉันมารับออเดอร์
ขอบคุณนะครับ
จ๋า นี่ แกปล่อยให้ขอทานอย่างนั้นเนี่ยเข้ามาในร้านเราได้ยังไงแกรีบไปไล่ออกเลยนะไป
ผู้จัดการคะถึงมันจะเป็นขอทานเนี่ยแต่ว่ามันมีเงินเยอะมากๆเลยนะคะ
มีเงินเยอะมากงั้นเหรอ นี่สภาพไร้บ้านขนาดนั้นเนี่ยจะมีเงินเยอะได้ยังไงเพอเจอปะเนี่ย
หนูไม่ได้เพ้อเจ้อนะคะมันมีจริงๆมีเป็นหมื่นๆเลยค่ะ
งั้น เราลองมาเช็คกันดูดีกว่า ว่ามีเงินหมื่นจริงหรือเปล่า
เช็คยังไงอะคะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องมีตัวช่วย ไอ้มิ้ง
อ๋อครับผู้จัดการ
แก อยากได้จ็อบเสริมไหมเงินดีนะเว้ย
เงินดีเหรอครับทำครับว่าแต่งานอะไรเหรอครับ
แกเห็นผู้ชายนั่งตรงนั้นไหม
เออ เห็นครับ มีอะไรเหรอครับผู้จัดการ
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยหุบปากถ้าไม่อยากตายอ่ะ นี่ไอ้แก ฉันรู้นะว่าแกมีเงินเยอะ มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
พ่อหนุ่ม อย่าเอาเงินไปจากฉันเลยนะ เงินที่ฉันมีเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้ว ฉันเอาไว้กินข้าวนะพ่อหนุ่ม
กูไม่สน มึงจะมีข้าวแดกหรือไม่มีข้าวแดกเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยเว้ย เพราะฉะนั้นเอาเงินมาเร็ว
เร็วดิ ช้าอยู่ได้ยิงแม่ง
แค่เนี้ย ไป
คุณครับ คุณช่วยแจ้งตำรวจให้ผมด้วยนะครับมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของผมแล้วครับ
รู้แล้วนะ
เป็นไงบ้างครับผู้จัดการ
ไอ้ยิงดูดิได้เยอะเลยว่ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้ขอทานกระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะจะมีเงินติดตัวหลายหมื่นขนาดเนี้ย
เป็นไงบ้างคะ หนูบอกแล้วว่าไอ้ขอทานนั่นน่ะมันมีเงินเยอะจริงๆเรามาแบ่งเงินกันดีกว่าค่ะ
ได้มาไอ้มิ้ง อ่ะนี่ของจ๋า ส่วนนี้ของฉันแล้วกัน
ซื้ออะไรดี
คุณครับ เป็นยังไงบ้าง ได้เงินของผมคืนหรือยังครับคุณ
ไม่ได้ นี่แกออกมาจากร้านฉันได้แล้วไป ฉันว่าแกอยู่นานเกินไปแล้ว เดี๋ยวลูกค้าฉันมาร้านเนี่ย แล้วเห็นสภาพของแก ร้านฉันจะเสียหายหมด
แต่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับคุณ แถมยังโดนโจรปล้นเงินไปอีก นี่ คุณไม่คิดจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้างเลยเหรอครับ
เพื่อนมนุษย์ สภาพแกเนี่ยยังเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อีกเหรอ ฉันว่าหมาขี้เรือนเนี่ย ยังดูดีกว่าแกเลย ไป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 รีบไปได้แล้วไป
ครับ
ไอ้ขอทานเอ้ย คุณหวานสวัสดีค่ะ
คุณจ๋า เดี๋ยวเรียกทุกคนมาประชุมกับฉันด้วย
ค่ะ
คุณหวานเรียกพวกเรามาประชุมเนี่ยต้องเข้ามาถึงในร้านเลยเหรอครับ
ทำไมเหรอ ฉันจะเข้าร้านวันไหน ฉันต้องแจ้งคุณด้วยเหรอคะ
เปล่าครับคุณหวาน
แล้วนี่คุณมานะยังไม่มาอีกเหรอ
คุณมานะ ใครเหรอครับคุณมานะ
เขาคือหุ้นส่วนของฉัน ตอนนี้ร้านของเรากำลังเติบโต ฉันมีแผนที่จะไปเปิดสาขาใหม่ที่ต่างประเทศ
โห งั้นแบบนี้เราก็จะได้โกอินเตอร์เหรอคะ
แบบนี้ผมจะได้เห็นหิมะจริงๆแล้วสิครับ
ต่างประเทศ
พวกคุณทั้ง3คนน่ะ คงจะไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ
นี่ไอ้ขอทานแกกลับเข้ามาทำไมเนี่ย
ชู หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปพูดกับคุณมานะแบบนั้นได้ยังไง
ฮะ คุณมานะ
คุณมานะ ทำไมคุณถึงแต่งตัวอะไรแบบนี้ล่ะคะ
ผมก็แค่จะมาดูว่าร้านของหุ้นส่วนที่ผมจะร่วมลงทุนด้วยเนี่ย มีมาตรฐานดีแค่ไหน แต่ที่มาดูแล้วเนี่ย ห่วยแตกมากเลยครับ
คุณมานะ ฉันต้องขอโทษแทนลูกน้องของฉันด้วยนะคะ
คุณหวานไม่ต้องขอโทษหรอกครับ เพราะว่าคุณหวานไม่ได้ทำผิดอะไร แต่เป็นลูกน้องของคุณต่างหาก ที่ไม่ได้เรื่อง คุณหวานครับคุณหวานเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมครับ ที่ว่า ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไรมาเจอกัน พนักงานของคุณหวาน ก็เป็นคนแบบนั้นแหละครับ
งั้นแสดงว่าเราก็ยังร่วมธุรกิจกันได้ใช่ไหมคะ
คงยังไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าร้านของคุณยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของผม เรื่องนี้เราไว้ค่อยคุยกันโอกาสหน้านะครับ แต่พนักงานของคุณหวานเนี่ย คุณหวานคงรู้ดีว่าจะจัดการยังไง โชคดีนะครับทุกคน
คุณหวานครับ คุณหวาน พวกเราขอโทษนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
นะครับคุณหวานนะครับ
ขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ
นะครับคุณหวาน